รถยนต์ เจ็ด ที่นั่ง ราคาที่แบบว่าพอจับต้องได้แล้วกัน รถยนต์ เจ็ด ที่นั่งวันนี้ต้องบอกว่ามันมีมาหลากหลายนะ ถ้าแบ่งเป็นประเภทใหญ่ๆเนี่ยจะแบ่งได้เป็น สาม ประเภท สาม ประเภทนี้จะมีตั้งแต่ เอส ยู วี PPV แล้วก็จะเป็น เอ็ม พี วี นะเดี๋ยววันนี้ผมพูดถึงตัว PPV ให้ก่อนแล้วกัน เพราะว่า PPV วันนี้ต้องบอกว่าเป็นที่นิยมอันดับที่ หนึ่ง แล้วกัน PPV นี่ก็จะเป็นออกแนวเป็นเขาเรียกว่าตัวถังเดียวกับรถกระบะ ตัวถังเดียวกับรถกระบะเอ่อ on frame เนาะเขาเรียก on frame เพราะฉะนั้นผมจะพูดถึงตัว PPV ที่มีคนนิยมใช้แล้วก็ราคาจับต้องได้ ราคาที่ไม่แรงเนี่ยเดี๋ยวผมเรียงให้ สาม อันดับ เป็นรถยนต์ เจ็ด ที่นั่งที่ณวันนี้มีคนถามหาใช้ค่อนข้างเยอะ อันดับที่ หนึ่ง จะเป็นตัวแบรนด์รองอย่าง Mitsubishi Pajero Sport ตัว จี ที Premium ตัวเนี้ยผมทำการบ้านมาตรงกลางปี สองพันยี่สิบ แล้วกัน เอาปี สองพันยี่สิบ เนี่ย ถ้าเป็น Mitsubishi Pajero Sport นะตัว จี ที Premium ตัว สองจุดสี่ เนี่ย ตัวเนี้ยน่าใช้แล้วก็ราคาดี หลายๆคนเนี่ยอาจจะได้ใช้งานอยู่ ตัวราคาเนี่ยถ้าเป็นปี สองพันยี่สิบ เป็นตัว จี ที Premium นะ ตัวเนี้ยราคาเนี่ยลูกค้าอาจจะหาซื้อได้ในราคาประมาณ เจ็ดแสน ต้นๆ เจ็ดแสน ต้นๆ ปี สองพันยี่สิบ ไปดูเอาเลยว่าบอดี้สวยๆ เลขไมล์เนี่ยจะอยู่ประมาณหมื่นประมาณแสนต้นเนี่ยใช้ได้ อันนี้สำหรับตัว Mitsubishi Pajero นะ เพราะว่าราคานะ ราคาแล้วก็ตัวออปชั่นต่างๆ นานาเนี่ยมันสมดุล มันสมดุล มันใช้งานดีนะตัวนี้ผมก็เคยขับนะครับใช้งานดีจริง แล้วก็เหมาะสมกับราคาด้วย ราคาถูกที่สุดในขบวนการของตัว PPV แล้วก็ถ้าต่อจาก Mitsubishi ล่ะเป็นอะไร ต่อจาก Mitsubishi เนี่ยมันก็จะมาคู่กันแล้วทีนี้แล้วแต่ลูกค้าเลือกเลย แบรนด์หลักทั้งคู่เลยผมบอกเลย สอง แบรนด์นี้คือคือ Toyota Fortuner และ Isuzu Mu X นี่ สอง ตัวนี้ถ้าปี สองพันยี่สิบ คู่กัน โอ้โห ต้องบอกว่าเบียดกันแบบชนิดที่ว่ามันเบียดจริงอ่ะ มันเบียดจริงๆ ถ้าปี สองพันยี่สิบ นะ Fortuner และ Mu X นะ ราคาก็เบียดด้วย มันแล้วแต่คนชอบแล้ว Fortuner ถ้าเป็น สองจุดสี่ ตัว V นะตัวนี้ปี ยี่สิบ ราคาก็อยู่ เจ็ดแสน ปลายถึง แปดแสน ต้น Isuzu Mu X ตัว หนึ่งจุดเก้า Ultimate นะก็อยู่ที่ เจ็ดแสน ปลายถึง แปดแสน ต้นเหมือนกัน ลูกค้าลองดูแล้วกัน ถ้าทั้ง Fortuner และ Mu X เนี่ยปี สองพันยี่สิบ เนี่ยลูกค้าลองเลือกใช้งานดู อีกคันหนึ่งก็จะได้ภายในที่แบบหมายมันสวย อีกตัวหนึ่งก็เป็นแบรนด์ที่แข็งอยู่มานานทนทาน อึดถึกทน สายลุย โอ้โห นะผมบอกไว้แค่นี้แล้วกัน ไม่ต้องพูดว่าอะไรคือสายลุย อะไรคือแบบสวยภายในภายนอกสมดุล โอ้โห ไม่ต้องพูดแล้วกันสำหรับ Toyota และ Isuzu Mu X นะ ลูกค้าลองเลือกดู ถ้า Mitsu เจ็ดแสน ต้นซื้อได้แล้ว ผ่อนเดือนละประมาณ หมื่นสามพัน แต่ถ้าเป็น Fortuner แล้ว Mu X อยู่ เจ็ดแสน ปลายถึง แปดแสน ต้น ก็ผ่อนอยู่ประมาณสัก หมื่นสี่ หมื่นห้า โดยประมาณโดยประมาณอ่ะรายละเอียดชอบรุ่นไหน คอมเมนต์กันเข้ามาดูนะทั้งสามรุ่นนี้นะและเดี๋ยว อี พี หน้าผมพูด เอส ยู วี ให้ฟังว่า เอส ยู วี ตัวไหนที่น่าใช้สำหรับคลิปนี้ประมาณนี้ครับสำหรับลูกค้าที่กำลังมองหารถยนต์มือสองนะครับซื้อแล้วสบายใจนี่เลยครับกับบริษัท Thorauto มีผม AGM คอยดูแลทั้งก่อนขายและหลังการขายคอมเมนต์กันเข้ามาครับอยากได้รุ่นไหนอยากซื้อรุ่นไหนทักกันเข้ามาครับที่บริษัท Thorauto ครับ